อันนี้อันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ เออสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ อ่า LINE เกมเศรษฐีนะคะ วันนี้เราก็จะมาก็เปิดไปเลยสิคะกันอีกแล้วนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ กับเกมนี้นะ คือฉันจะต้องเป็นเกมนี้ไปอีกเท่าไหร่นะเธอ นะ เออ ก็เขามีมันล่อตายย่อตายยี่สิบเก้าบาทอะเธอ และคือในนี้ค่ะ ฉันอยากได้สามอันนี้นะคะ ที่เรียงกันอยู่ตรงนี้นะ อืม ก็มันอยากกดมานานแล้วอะเราก็ต้องกดนะคะ แพ็คนี้ก็อยากกดเหมือนกัน แปดสิบเก้า นะคะ แต่ฉันจะไม่ขอเสี่ยงนะ <laughs> มันน่ากลัวเหี้ยมโหด โหดร้ายทารุณกันไปหรือว่าเราจะกดไปเลย อันนี้ เก้าสิบ สามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็คือแรงนะ เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดจี้ก่อนละกันเนาะว่าถ้ามันมีอะไรดี เดี๋ยวเราก็อาจจะเปิดแพ็คตัวละครต่อนะ เออ อ่ะเอาไง ถ้าออกสามชิ้นนี้ฉันจะกดเลยอ่ะ กดหนึ่งในสามชิ้นนี้นะ ถ้าได้หมวกป้องกันจะดีมาก ฉันจะกดแพ็คแปดสิบเก้าบาทของเธอเลยนะ เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ เอาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กดซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเธอออกอะไรที่ฉันต้องการนะ ฉันจะกดแพ็คแปดสิบเก้าบาทจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะคะ เออ ฉันว่าวันนี้มันต้องดวงดี ฉันลางสังหรณ์ว่าฉันต้องดีนะ เพราะฉันเกลือมาเยอะแล้ว ขอโดนกับ ขอหมวกป้องกัน โดนก๊อปปี้ หมวกป้องกัน เท่านั้น นะ น้องนะ ขอหมวกป้องกันอ่ะ ฉันไม่มีหมวกอ่ะ ได้ไหมอ่ะ โดน อันนี้ยังถือว่าดีนะ ถือว่าเรทกลางๆนะ โดนขังฟองกันวิกตอรี่ อ่ะ ให้อภัยได้หนึ่งแมตช์ อย่างน้อยก็ตรงในใจเราอยู่นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้อยู่เหมือนกันสำหรับโดนวิกตอรี่นะคะ ก็มาลุ้นในกล่องที่สองถึงมันจะตกยุคไปแล้วก็เถอะโดนวิก แต่มีไว้ก็ดีเหมือนกันนะ ขอหมวกได้ไหมอ่ะ ขอเลื่อนระดับขึ้นไปอีก ขอหมวกเถอะ ขอร้อง หมวก ฉันอยากได้หมวกป้องกัน แทมโปลีนอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เออ ถือว่าใช้ได้นะ แทมโปลีนอิเล็กทรอนิกส์นะ อืม เพราะว่ามันมี มันเป็นแทมสี่สิบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า แทมสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมมีดูดในตัวนะคะ ถือว่าโอเค เออ มันก็ได้จี้ที่ฉันอยากได้จริงๆนะ อืม เอาไงอะทุกคน วีโลดดาวคือปังอยู่นะอีแพ็คนี้นะ อ่ะไปไหนละฉันขอไปดูล่าสุดนี่ไง อุ้ยตอนนี้คือ เลิศนะคะ คือเรามีจี้เก่าๆอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เรามาสุดขนาดนี้แล้วเราจะไม่กดซื้อแพ็คตัวละครได้อย่างไรใช่ไหม มันต้องลองเสี่ยงดูนะทุกคนถึงรู้ว่ามันจะเกลือก็เถอะนะ ซื้ออีกแล้วเหรออ่ะก็ต้องซื้อนะคะ ก็ เดี๋ยวขอกดซื้อนะเดี๋ยวมารู้กันว่าจะได้ top สิบแบบที่เขาว่าหรือเปล่านะ ให้ฉันคุ้มค่ากับการเปย์เธอหน่อยนะเกมเศรษฐีขอร้อง อ่ะนะคะทุกคนก็มาอีกรอบนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ็คตัวละครแปดสิบเก้าบาทเนาะ ก็ ขอเถอะเออขอตัว top หน่อยได้ไหมเออให้แบบให้ฉันแบบคุ้มค่ากับการที่ฉันเสียเงินให้กับเธอหน่อยจะได้หรือเปล่าเออ ภาวนาทุกคนมาร่วมกันภาวนาด้วยกันนะว่าฉันจะเกลือหรือไม่เกลือนะขอให้ขอให้ไม่เจ็บอะเออไม่เจ็บมากอะขอแบบ rate กลางๆได้ไหมอะถึงจะไม่ให้ top มาก็ขอ rate กลางจะได้หรือเปล่าแบบนี้นะ ชูชูหรอ ก็ rate กลางจริงๆอะแต่เดี๋ยวนี้น้องเขาเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะชูชูน่ะ ขอขึ้นไปอีกนะ สีกันดงสีกันดีลูลูอันเชระยองก็ว่ากันไป แม่มดจิ้งจอกขาวอะไรแบบเนี้ย ขอเป็นคนที่โดนหนึ่งเปอร์เซ็นต์คนนั้นได้หรือไม่ หือ โอ้โกลเด้นรีมัสหรอ เปอร์เซ็นต์โกลเด้นรีมัสนี่มันอยู่สูงไหมอะ เออมันเป็นตัวละคร top หรือเปล่านะ เอ๊ะฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะ top <laughs> หรือเปล่านะ หรือว่ามันเก่าไปละไหนขออ่านก่อนสิ เธอของฉันตกฝั่งตรงข้ามบังคับย้ายเลนเติบโตสิบหรอห้าถิบย้ายฝั่งข้างขโมยบาร์เบิล หลังจาก และและทอยเต่าหลังตัดไฟออกมีตัดไฟแถมให้ด้วยนะ อ๋อหรอนี่มันเอมเบอร์ไม่ใช่หรอ อุ๊ย เนี่ยขอดูชูๆหน่อยซิอันนี้น้องฉันจำไม่ได้มีห้าสิบนะคะแลนสิบสองกับสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะคะทอยลูกเต๋าผ่านศัตรูห้าสิบผักห้าช่องขังคุก เมื่อทอยเบิร์ในตอนโอ้ยหรอไหนฉันอยากรู้รีมัสรีมัสนี่คือเมื่อก่อนโหดมากนะ อันดับที่หกสิบสองหรอ อืมแย่ไหมอ่ะทุกคนถือว่าเล่นได้ป้าในยุคนี้ อาจจะได้หรือเปล่านะมันมีตัวไว้อาชายที่ skill คล้ายๆกันแล้วก็มันเก่งกว่านี้อีกนะ อืมโหอีชูชูก็คือไปหวั่นนะคะ ไปกี้ก่อนหนึ่งแมตช์นะ เดี๋ยวฉันขอไปหาก่อนว่าในแพ็คนี้มันมีอะไรบ้างนะ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็หา rate เจอแล้ว เออไม่ใช่ rate เราดูแล้วนะคะ ว่าซองนั้นมันมีอะไรบ้างนะ ก็คือซองที่เรากดไปนะ มันจะมีปีศาจโรมี่ออร่าชูชูใช่ไหมแล้วก็เนี่ย เราได้ชูชูมาเว้ย แสดงว่าเราแบบ สวยนะ แต่ว่าเราเลื่อนไปได้โกลเด้นรีมัสมินนี่ถือว่าเกือบเกือบแล้วนะเธอ ถ้ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์อีกนี้เธอจะได้ดาคันเชรยองแล้วนะ อุ้ยถือว่าใกล้ความฝันอยู่นะ แสดงว่าก็อาจจะไม่เกลือนะคะ อาจจะเป็นตัวที่เล่นได้นะ ฉันว่า ฉันก็ไม่เคยลองเล่นเหมือนกันตัวนี้ ส่วนตัวนี้หรอ ฉันได้แทมโปลีนกับโดน อุ้ยฉันก็โอ้โหอยู่ตรงประมาณนี้ดีนะ ไม่ได้สองอันนี้ <laughs> ดีนะที่ไม่ได้สองอันนี้ดีนะยังได้สองอันนี้อยู่ ก็ถือว่าโอเคอะตามนั้นนะคะ ถือว่ายังไม่เกลือเท่าไหร่นะวันนี้ รู้สึกว่าพอใจได้ใช้เงินละ เออ น่าจะนอนหลับสบายละทุกคน <laughs> นะเออพีริมัทมินของเรา คุมเต่าก็ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีอยู่นะอืม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเออถ้าใครซื้อยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเกลือหรือไม่เกลือหรือว่าได้อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะและเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ อันยอง